เป็นเจ้าของธุรกิจง่ายๆ ไร้ความเสี่ยง ถ้าเพียงคุณฟังคลิปนี้ ลงทุนหลักพันได้กำไรเป็นหลักหมื่นสำหรับธุรกิจดัดเหล็กปลอกสำเร็จรูปแฉสามความลับของธุรกิจดัดเหล็กปลอกแบบหมดเปลือก หนึ่ง ซื้อเครื่องดัดเหล็กปลอกสำเร็จรูปเพียง สามแสนห้าหมื่น บาท รับโปรโมชั่นผ่อนผ่านบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน ตกเฉลี่ยแล้วคุณจะผ่อนอยู่ที่เดือนละ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสาม บาทจุดสามสามสตางค์เพียงนำเครื่องมาผลิตเหล็กปลอกสำเร็จรูปแค่ เจ็ดสิบ โลต่อวัน ขายในราคา สามสิบ บาท จะได้ยอดขายเดือนละ หกหมื่นสามพัน บาท ได้เงิน หกหมื่นสามพัน บาทง่ายๆกันเลยทีเดียว ซึ่งตัดค่าผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตต่อเดือนแล้ว คุณจะยังเหลือกำไรเพิ่มอีก ไร้ความเสี่ยงเป็นเจ้าของธุรกิจแบบง่ายๆ สาม ต้นทุนเหล็กปลอก สิบแปด บาทต่อโล ขายตามท้องตลาดทั่วไป สามสิบ บาทต่อโล กิโลกรัมละเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรดีๆแบบนี้หาได้ที่ไหน
สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลการลงทุนเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Y.P.D. INTERGROUP จำกัด หรือติดต่อ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ ห้า เทรนด์ใหม่ที่กำลังมากับธุรกิจดัดเหล็กปลอก